ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกแล้วครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับใครที่รักวีแกน
ครับ
เร่เข้ามา
เข้ามาเลยคนที่ชอบวี
เร่เข้ามา
เรียกเข้ามาเลย
แกนเนี่ยมาเลย
จริงๆคุณกินบ้างไหมวีแกนเนี่ย
ก็กินครับ
เหรอ
มังสวิรัติวีแกนอะไรเงี้ยถ้ามีมาให้กินก็กินครับ
อ๋อเหรอแสดงว่าเป็นคนที่ไม่ได้
ครับ เอาไม่
ต่อต้าน
ได้ตั้งใจอย่างปีเนี้ยเจก็ไม่ได้ตั้งคือไม่ได้กินเพราะว่าที่ผ่านมานะเพราะว่าเราทำรายการอย่างเงี้ยคือมันก็ลำบาก
อ๋อ ใช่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 อย่างนี้ฮะท่านผู้ชมที่เรียกว่า
ตรงๆ
ครับ
เอารายการเป็นข้ออ้างอันนี้ครับอย่างนี้ที่เขาเรียกว่าเอารายการเป็นข้ออ้าง
ใช่ อ้างเลยครับผมคุณผู้ชมเพราะหนูต้องชิมในรายการไงหนูก็มีหมูมีอะไรเงี้ยเราก็กินเจไปแล้วเราก็บอกโอเคไม่กินแล้วกัน
อ๋อ เอาเลยครับ คุณทำรายการนี้มากี่ปีแล้วครับ
8 ปีครับ
แล้วเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วคุณกิน
กินก็กินทุกปีครับ
<laughs> แล้วปีนี้เอารายการมาเป็นข้ออ้างนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารประเภทที่เรียกว่าวีแกนนะครับร้านนี้ชื่อร้านว่า
ครับ
Good Souls Kitchen นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ mushroom steak สเต็กท่านผู้ชมสเต็กเป็นก้อนๆเลยแต่แทนที่จะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นอะไรไม่ใช่ฮะ
ครับ
เป็นเห็ดเหรอ
อันนี้เป็นเห็ดเป็น mushroom steak ท่านผู้ชมคนนี้เก่งจริงฮะแล้วคนนี้แกรักในการที่จะทำและ เลือกแต่ของ
พิถีพิถันน่ะ
ร้านนี้ถ้าท่านไปผมบอกคำหนึ่งก่อนเลยอย่างอื่นผมไม่รู้ผมรู้อย่างเลือกแต่ของดีๆมาทำ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
ไอ้ของดีๆมาทำมันทำให้เราได้ของดีตามไปด้วยไง
ใช่ครับ
คือร่างกายเรารับของดีเข้าไปสุขภาพร่างกายมันก็ดี
ใช่ ใช่ แล้วของเขาที่เขาคัดสรรเพราะเจ้าของเนี่ยพิถีพิถัน
มาก
ครับ
ใช่ไหม
พิถีพิถันมากผักเผือกเนี่ยปลูกเองหมดเลยนะครับปลูกเองเลย
อันนี้คุณตอแหลเปล่ะครับ
จริงๆคุณถามกันเลย
จริงๆอ่ะ
ปลูกเอง
เขาปลูกเองลงไปทำเองปลูกเอง
นี่ บ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เขาบ้าแน่ๆ
หนูว่า
อ๋อบ้าเลยดิ
บ้าแน่ๆ
ไม่ออกรายการเราไม่ใช่คนดีหรอกครับมา
โอ้ยใจไม่อยากขนาดนั้นสิมีเหมือนกันท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับคุณวารีกนกคุณจาก Good Souls Kitchen ครับ
พี่จินเชิญครับพี่จิน
สวัสดีครับพี่จิน
พี่จินปลูกเองอ่ะ ปลูกจริง
ชินเธอทำจริงเหรอเธอปลูกเองจริงเหรอ
สวัสดีค่ะ คือเราเพิ่งมาเริ่มได้ปลูกอะค่ะ คือก่อนหน้านั้นเราก็
เออ
สั่งซื้อจาก <coughs> เขาเรียกว่าฟาร์มออร์แกนิกจากเชียงใหม่นะคะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าร้านเดิมที่เราอยู่เริ่มจากที่เชียงใหม่ คือ
ใช่
อืม
เริ่มจากโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารที่เชียงใหม่ แล้วก็เราก็พยายามซื้อวัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิกอะค่ะมามากที่สุด
อืม
แล้วช่วงหลังก็คือมันไม่ได้ทุกอย่างอะค่ะ แล้วบังเอิญเจอกับช่วงโควิดด้วย เรามีเวลาช่วงที่โดนล็อกดาวน์อะค่ะ
เออ
แล้วซินบังเอิญมีที่อยู่ที่เชียงใหม่ประมาณ5ไร่ใกล้ๆในเมือง ก็เลยเอามาทำเป็นสวนผักตอนนี้อยู่
ชินไอการที่บอกว่ามีที่อยู่ที่เชียงใหม่5 ไร่อาเข้าใจแต่การที่บอกใกล้เมืองชินจะบอกว่าชินรวยใช่ไหม
ค่ะ
คือไอ้5 ไร่เข้าใจแต่บอกอยู่ใกล้ในเมืองด้วย
ใกล้เมืองผม
ชินรวยหรือไงชิน
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
เขาไม่ได้บอกอย่างนั้น
อันนี้ชินนี่ชินจะตั้งใจ
ไม่ใช่อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาจะบอกพี่จินจะบอกว่าเดินทางไปมาสะดวก
อ๋อ
5ไร่นี่คือแค่แปลงเดียวนะคะยังมีเยอะค่ะ
ก็คือ
โอ้โห
อันเนี้ยมา
อันนี้ของจริงเลยเห็นไหมเขารวยจริงท่านผู้ชมไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าเขามาทำเพราะเขารักที่จะทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างกาแฟเราเนี่ยเป็นออร์แกนิก 100% USDA
เพราะ นั่นไง ให้ขายไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมแกจะขายแหลกเลยแกจะขายของแกแหลก
ขออภัยค่ะ
ไม่ต้องคุณไม่ต้องขออภัยผมอยากให้เขาดูดูได้ดูได้
ค่ะ
กาแฟ
ค่ะ
กาแฟเนี่ยท่านผู้ชมปกติเดี๋ยวคิดรอสักนิดหนึ่งรอสักนิดหนึ่งก่อน
อันนี้ได้ USDA ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> ตื่นเต้น
คือกาแฟเนี่ยถ้าปกติเวลาที่คนก็ทำกันใช่ไหมเขาก็ต้องทำกันแบบชนิดที่เราว่ากาแฟโน้นกาแฟนี้อย่างนั้นนี่ไม่ใช่อธิบายเลยอันนั้นได้อะไร
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเราซื้อจากไร่ที่เขาได้ออร์แกนิกUSDA ออร์แกนิกไม่ใช่ออร์แกนิกที่อยู่ในนี้คือออร์แกนิกคือจากต่างประเทศเข้ามา
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ certify เพราะฉะนั้นคือเป็นออร์แกนิก 100% แน่นอน
แล้วเราก็มาทำแล้วใส่ชื่ออะไร
ใช่ ชื่อ Good Souls Kitchen นะคะ
ใช่ของเราเองเลย
ใช่ค่ะ
ไปเอาของเขามาแล้วใส่ชื่อตัวเองท่านผู้ชมคิดเอาก็แล้วกัน
อ่า แต่มันดีไง
ท่านผู้ชมคิดเอาก็แล้วกัน
เขาไปนำ
มันดี
ที่ร้าน
เข้ามา
เราพยายามใช้สิ่งที่ดีให้กับลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยนะคะคือเราเป็นอาหารกุโซใช่ไหมคะไม่มีเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสามารถที่จะนำเสนอแขกได้คือความใหม่สดและก็คุณภาพ
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่พี่ตินหนูจะบอกพี่ตินอย่างนะครับแนะนำว่าจบรายการพี่ตินเอากาแฟเนี่ยมอบให้กับคนที่ชื่อไตรภพลิมพัฒน์ไป
แน่นอนค่ะ
เพราะบอกว่า คนคนนี้ไม่มีใครหลอกเรื่องกาแฟเขาได้
ค่ะ
เขาเป็นปรมาจารย์อาครับอาครับพอแล้วครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะเตรียมมาให้แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมครับมาดูดีกว่าว่าร้านแบบนี้ชื่อ Good Soul Kitchen อยู่ในกรุงเทพด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่เยื้องๆกับตึกอีเตันไทยค่ะจริงๆเคยมาออกรายการแล้ว
พอ อยู่เยื้องๆตึกอีตันไทยเดี๋ยวเข้าไปดูหมุดในรายการผมก็แล้วกัน
ใช่ใช่ใน
ค่ะ
ผมไม่น่าให้พูดเลยท่านผู้ชมครับ
แอปพลิเคชัน
เรามาดูว่าเขาทำกันอย่างไร Mushroom Steak ครับ นี่ครับ ร้านเขาน่านั่ง
อันนี้คือที่ร้านนะคะ
น่านั่งจริงท่านผู้ชมคือคนมี
ขอบคุณค่ะ
taste อะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ยคนมี
ค่ะ
taste พูดตรงๆมี taste จริงๆร้านที่เชียงใหม่ก็ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเชียงใหม่มี 3สาขากรุงเทพมี1สาขาค่ะ
แล้วยิ่งสวย นั่นไงอ้าวเริ่มต้นใส่น้ำมันลงไป
อันนี้คือ ใส่น้ำมันเลยค่ะแล้วก็เราก็จะเอา ขาเห็ดนะคะที่เราแช่น้ำแล้วก็มาบี้เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมาผัดกับน้ำมันให้หอมนะคะเพื่อจะกำจัดกลิ่นเขาออกไปหลังจากนั้นก็คือใส่เครื่องเทศก็คือเกลือพริกไทย
ครับ ครับ
ใส่เข้าไปผัดแล้วก็สำคัญก็คือเราต้องใส่น้ำอะค่ะใส่น้ำเพื่อที่ว่าเวลาเสียงที่มันฟู่ขึ้นมาเนี่ยรสชาติเนี่ยมันก็จะกลมกล่อมเข้ากันดีนะคะ
มันจะทำให้เกลือกับพริกไทยเข้าไปได้อันนี้อะไรครับ
อันนี้แค่เตรียม ใช่ค่ะ อันนี้คือ ซอสเจนะคะซอสถั่วเหลืองเจอันนี้เราผัดไว้ก่อนเนี่ยเพื่อที่จะกำจัดกลิ่นของเขานะคะเพราะว่าเห็ดเนี่ยมันมีกลิ่น
ครับ ผัดให้แห้ง
เราก็ผัดให้แห้งเสร็จแล้วเราไปเก็บแช่ไว้ในตู้เย็น 3-4 วันก็คือเราเอามาเช็ค
3-4 วันท่านผู้ชม
ต้องเช็คดูก่อนว่าถ้ารสชาติดีแล้วใช้ได้เราก็เอาออกมาเลยค่ะ
เอามาหั่นอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ถูกต้องค่ะเตรียมไว้เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาผัดรสชาติที่แท้จริงของเขาก็คือเราก็จะใช้หอมหัวใหญ่นะคะแล้วก็กระเทียมไทยอันนี้หอมหัวใหญ่ก่อนกระเทียมไทยนะคะ
ครับ กระเทียมไทย
ตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็มีรากผักชีค่ะ
รากผักชี
ผัดให้หอมก่อนนะคะคือเครื่องเทศให้หอมแล้วเสร็จแล้วก็ใส่เห็ดออรินจิค่ะ
ครับ เห็ด ออรินจิ
แล้วก็เพื่อให้แบบรสชาติของสเต็กเห็ดนี่มันไม่แข็งเกินไปอะค่ะ เราก็จะใช้เห็ดสดเนี่ยผสม
ใส่ ซอสอะไรฮะซอสถั่วเหลืองเจ
อันนี้คือซอสถั่วเหลืองเจแล้วก็พริกไทยดำอะนะคะ
ครับ
ผัดให้หอมใส่เกลือ
ใส่เกลือ ครับ
ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นคือใส่น้ำมันงานะคะให้เครื่องผัดเนี่ยให้มันหอมมีรสชาติที่หอมค่ะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเอาอันที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ที่เอาจากตู้เย็นนะคะพักไว้
เห็ด 4 วันของเรานั่นแหละ
ใช่เอามาผัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้รสชาติที่สดใหม่หลังจากที่เราเก็บไว้ในนั้น
ครับ
ให้รสชาติเขากลมกล่อมแล้วเนี่ยอันนี้คือรสชาติที่เราจะเอาไป
พักให้เย็น
พักให้เย็นเสร็จแล้วก็เอาแป้งอเนกประสงค์เนี่ยผสม
ใส่ลงไป
ใช่ค่ะเพื่อที่จะปั้นเป็นก้อนได้
คลุกเคล้า ไม่งั้นมันปั้นเป็นก้อนไม่ขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะแตกออกนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือสามารถเตรียมไว้ เสร็จแล้วเราก็ปั้นเป็นลูกแล้วก็อัดเป็นชิ้นนะคะเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันเนี่ย แล้วก็ไปจี่ก็ใช้ได้เลย
เอาไปกริล
อันนี้คือจะไปอบก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่อยากจะมีน้ำมัน
ใช่ ฮะ
สามารถเราไปกริลหรือเอาไปใส่ไอ้หม้อทอดน้ำมันที่ไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ
ครับ นี่ดูที่
ค่ะ
เหมือนเนื้อสเต็กมาเป็นก้อนๆงั้นเลยฮะ
อยากให้ชิมรสชาติด้วยนะคะรสชาติก็ดีมากค่ะ
นี่ แล้วก็กินเคียงกับผักนะฮะแล้วก็ยังมี
ใช่ค่ะ ผักนี่ก็คือผักออร์แกนิกกับเชียงใหม่นะคะ
ครับ
แล้วก็ มันฝรั่งทอดข้างๆ ก็คือเราทำมาจากมันฝรั่งลูกเป็นสดๆเลยค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย mushroom steak ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตชิมเลยครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญนะคะวันนี้เรามีหลายรายการมาให้ชิมด้วยนะคะ
อันนี้เกรวี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือซอสเห็ดค่ะทานกับเขาเลย
คืออะไร ซอสเห็ดโอเค เนี่ยที่เธออยากจะคุยมากคือมันฝรั่งของเธอเนี่ยเธอหั่นมาจากเป็นลูกๆไง
ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็ทำงี้แต่บอกซินอย่างนะที่ไหนเขาหั่นมาจากลูกๆทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ค่ะ บางที่ส่วนใหญ่คือใช้
สำเร็จ
แป้งอะค่ะ ใช้แต่งกลิ่นเอานะคะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ อร่อย ดีใจ
คุณครับคุณลองตัวสเต็กมัชรูมเขาก่อน
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ ลองชิมดูนะคะ เพราะว่ามีหลาย
ขออนุญาต
จิ้มมันอร่อย
ใช้มือให้คุณผู้ชมเห็นขนาดก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่
ค่อนข้างใหญ่เลยนะค่อนข้างใหญ่เลยเป็นเหมือนฮัมเบอร์กเลยเป็นแบบเนื้อเป็นชิ้นๆเลย
ค่ะ ลองชิม
เรียกอร่อยอ่ะ
ข้างๆนี่ก็คือเป็นมายองเนสนะคะ
จริงป่ะ
ทุกอย่างในนี้ creamy แต่ไม่มี dairy product เลย ทุกอย่างก็คือเป็น พืชทั้งหมด
ไม่มีผลิตภัณฑ์นมเลย
ใช่ค่ะ ส่วนเครื่องดื่มอันนั้นก็คือมะม่วงหาวมะนาวโหออร์แกนิกจากกาญจนบุรีนะคะ ลองชิมดูค่ะ
อร่อย
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยไหมคะ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ
ปรุงมาแบบ
<laughs>
เดี๋ยวอ้อให้กล้องได้เห็นเนื้อในของตัว
ไม่น่าเชื่อนะ
mushroom steak นี่ก่อนนะครับทั้งหมดข้างใน
ค่ะ
รบกวนหยิบมายองเนสหนึ่ง
นี้เป็นเห็ดหมดเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ มีรายการอื่นด้วยนะ
อะไรนะ
นี่เป็นเห็ด
คะ
มายองเนส
หมดเลย
แล้วเรามีข้าวซอยแล้วก็
เนี่ยมายองเนส
นี่เหรอ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยค่ะ
นะฮะ
โอ้
ไม่มี
อ๋อรู้ดี
โหขายแหลกขายแหลกขายแหลก
ท่านผู้ชมครับ
<laughs> ขอโทษค่ะ
ทางรายการช่วยเอานี่ออกไปหน่อยได้ไหมครับ
ขายเก่งขายเก่ง
ก็นานๆจะมีโอกาสเนาะ
อุ้ยอร่อยอร่อย
ส่วนไส้เบอร์เกอร์เนี่ยเราขายทั้งแช่แข็งนะคะ สมมติว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่กรุงเทพหรืออยู่เชียงใหม่ก็สามารถที่จะสั่ง
เขามีเป็น Product แบบนี้คุณผู้ชมครับจะเป็นตัว
ไส้ตัวนี้เป็นแช่แข็งใช่ค่ะ
mushroom แบบนี้ครับเป็น mushroom steak แบบนี้
ค่ะสามารถสั่งไปที่ทั่วส่งทั่วไทยค่ะ
เป็นเบอร์เกอร์นะครับไปหาขนมปังประกบเอง
ใช่ค่ะ
แนะนำนะคุณผู้ชม ใครง่วงๆ ไปที่นี่นะ
ค่ะ ผักอร่อยไหมคะอาต๋อย
สั่งน้ำมาได้กินฮะ บอกเลยว่าตาตื่นเอา คนละชิมฮะชิม
ค่ะอันนี้คือออร์แกนิก 100% นะคะ
ใช่ครับ
จากกาญจนบุรีครับ
ใช่ค่ะ
จากกาญจนบุรี
ลองฮะ
ที่เชียงใหม่ไม่มีครับ
ไม่มีน้ำตาลเลย
ไม่มีน้ำตาลค่ะ
อะไรอ่ะอันเนี้ย
อันนี้
เดี๋ยว
มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะสำหรับ
คือ
เดี๋ยวอันนั้นคือดูดปุ๊บเส้นยึดเลยเหรอโอ้โห
ผมบอกเลยว่าตาตื่น
อ๋อมันเย็นใช่ไหมคะ
คือออร์แกนิกจริงอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
น้ำตาลก็ไม่มีอ่ะ
คืออันนี้เราแยกค่ะ
คนขายพอ เจ้าของร้านบ้าท่านผู้ชม คือบ้าจริงๆผมไม่ได้พูดวารีหรือซินนี่บ้าจริงคือเขารักในสิ่งที่เขาทำจริงๆท่าน
จริง
ใช่ค่ะ
ไปเถอะถ้าท่านเป็นคนที่พูดง่ายเป็นวีแกนจริงท่านไม่ต้องกลัวเลยร้านนี้ไม่มีลูกโกหก
ใช่
ค่ะ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นและทำด้วยความรักและความตั้งใจ
ฟินมาก
ฟินจริงๆแล้วเมนูนี้ถามผมว่าอร่อยไหมสำหรับคนที่กินเห็ดรักเห็ดนะ
ใช่ค่ะ
อร่อย
อร่อยเลย
มาก
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวารีขอขอบคุณร้าน Good Souls Kitchen ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดถ้าให้เธอขายได้อีกเป็นชั่วโมง
ใช่
อีกเป็นชั่วโมงอีกเป็นชั่วโมง
พูดไม่หยุดพี่ตินพูดไม่หยุด
มันมีอย่าง เมื่อกี้คนรักกาแฟไปร้านเขาแล้วเอากาแฟกลับบ้านใช่ไหมขอโทษนะอยากให้พูดอีกอย่างนึงอันนี้
อันไหนคะ
โนโนอันนู้นดินั่นแหละ
อ๋อกาโนราค่ะอันนี้คือ
อันนี้น่าสนใจมาก
เป็น
เร็ว
ธัญพืชอบรวมนะคะสามารถทำเป็นอาหารเช้าได้หรือว่าใส่ในโยเกิร์ตได้ไอศครีมได้หรือใส่กับนมก็ได้
กินเล่นได้เลยอ่ะ
แต่มันเป็นวีแกน
ใช่
ใช่ค่ะ
มันสบายมากสำหรับท่าน
ถูกต้องค่ะ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่ถนนเพชรบุรี
เพชรบุรีรสชาติของคนอุบลแท้ๆ
เพชรบุรี
ถ้าทำอย่างนี้ผมแล้วไม่มีน้ำอ่ะผมโกรธนะ
มันต้องมี
ใช่น้ำตกมันต้องมีหน่อยๆ
ดูตัวดูความยักษ์ของมันใหญ่ขนาดนี้เขาส้มตำหลอดครับ เป็นมิติใหม่ของวงการเลย
เป็นน้ำตาลที่สดชื่น
น้ำส้มตำคือไม้ตายเขาเลยนะ
รับไปเลยครับเต็มใจให้10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ครับขอบคุณครับ